ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับพวกเรานะฮะรายการถ่ายรูปสาวด้วยกล้องฟิล์มกลับมาอีกแล้วนะครับ
เราใช้ชื่อนี้จริงเหรอ
อืม
อี พี ที่
สี่
ห้าครับผม
อ๋อโอเค
อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ
อ้าวกลับไปดูอี พี ใหม่ที่เขา อี พีเท่าไหร่ละ
ช่างนี่โอ้วันนี้เราได้ช่างจากต่างประเทศด้วยนะฮะเป็นฝรั่งนะครับผมมา
ฝรั่งแช่บ๊วยอะครับดูทีผมแล้วนะฮะ
ฝรั่งดองฝรั่ง
ครับ
พูดไทยชัดเจนจังเลย
อ่าแน่นอนผมอยู่เมืองไทยมาแป๊บเดียว
คุณฉีดวัคซีนไปกี่เข็มแล้วครับผม
ครับเมืองไทย
ฮะ
ฉีดวัคซีนไปกี่เข็มแล้ว
สาม
สามเข็มเข็มแรก
อืม
น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
น้ำเข็มสอง
ซีโนแวคแอสตรา
เป็นไงบ้างฉีดแอสตราเซเนกา
ก็ไข้แดกวันวันหนึ่ง
เรียบร้อยเกม
เกม
แล้วเมื่อวานเพิ่งฉีด
มรณะ
หมดแล้วนะฮะแต่ยังอยู่
อ่า ยังอยู่
แต่ยังอยู่นะ
ไปทะเลแล้วครับเรื่องฟิล์มเลยครับเรื่องฟิล์มมาออกออกฟิล์มเลย
อ๋อเรื่องฟิล์มเนาะโอเควันนี้ถ่ายกล้องฟิล์มเราขออัญเชิญนางแบบเรามาเลยดีกว่านะครับผม
นี่เรามีนางแบบ
น้องน้องอะไรนะ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
<laughs> ให้น้องแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ค่ะ ชื่อกวางค่ะ ก็เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ
โอ
โอ้เราได้พ้ยาบาลมาด้วย
ครับพร้อมฉีดแล้วครับอ๋อยังยังไม่ใช่
สุดยอดไปเลย ฉีดเลยฉีดเลย <laughs> อ่ะน้องเคยถ่ายกล้องฟิล์มมาก่อนไหม
ก็
ยัง
ยังไม่เคยเนาะ
ยังไม่เคย
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้น้าแนะนำนะครับ
อืม นะ
ว่าการถ่ายกล้องฟิล์มเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร
เดี๋ยว
หมายถึงเป็นนางแบบ
อ๋อเป็นนางแบบ
หรือว่าให้น้องมาถ่ายให้เรา
อ๋อน้องเป็นนางแบบ
นี่ นี่อีกนิดเดียวน้องจะไปประกาศตนเป็นคฤหัสถ์
อ๋อ
<laughs> วันนี้เรามากับฟิล์มอะไรครับช่าง
วันนี้เรามาฟิล์มโกดักฮะ
ฟิล์มโกดักเนาะ
อ่าโกดักวิวเอ่อวิชั่นสอง
วิชั่นสอง
ห้าร้อยที
ฟิล์มหนัง
ฟิล์มหนังครับ
อืม
อัตราส่วนยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
สามห้าแหละ
อ๋อสามห้า
อืมที่เรียกว่าฟิล์มหนังเพราะว่าอะไรครับ
เพราะมันเป็นฟิล์มเอาไว้ถ่ายหนังครับ
อ๋อคือพวก
อ๋อ
skin ของฟิล์มอะไรอย่างนี้มันจะเป็นแบบ
ใช่ใช่ range มันจะกว้างกว่า
อ๋อ ครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าสีโทน
มันจะเป็นยังไง
mood เป็นยังไง
อ่า
แต่แต่หลักๆคือมันเป็นฟิล์ม
เนาะแล้วก็
translucent เป็นตัว T
อืม
ฟิล์มฟิล์มหนังจะมีสองตัวก็มี daylight กับ translucent
ครับผม
อืม
คล้ายๆสไลด์เลย
แล้ววันนี้ใช้ระยะไหนเป็นหลักครับ
โอเค
วันนี้ห้าสิบฮะ
ห้าสิบเป็นหลักเลยเนาะ
ใส่นะ
ใช่
โอเครู้จักน้าไหมครับ
<laughs> ทำไม ใส่นะช่างภาพช่างภาพถ่ายสาวอะไรเงี้ยครับเขาจะเรียกแทนกันว่า
โอเค
อ๋อ
ใส่นะ
อ๋อ
อ่าฮะ
แต่ก็เรียกได้นะน้าดีม
ครับนาที
น้าแทนน้า
อ่าฮะ ผมพี่เต้ครับผม
น้าเต้
นาดาบ
อ่า
<laughs>
อันนี้น่าจะเรียกลุงแล้วครับโอเคก็วันนี้สถานที่เราที่มาถ่ายตอนนี้เป็น
ก็ Wonder Woman
ไม่ใช่ Wonder Girl ไม่ใช่
Wonder Girl มี Wonder อะไรอีกวะ
<laughs> ถูกแล้วพอแล้วครับพอแล้วเล่นเยอะนะเนี่ยเปลืองเปลืองฟิล์มเนี่ย
อ๋อพอแล้วเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ
เออเป็น ครับ
ในที่นี่ก็จะมีโทนอะไรมากมายให้ถ่ายกันเนาะโอเคน้องก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวนะบีบให้แป๊บเดียวแชะแชะแชะเมื่อกี้เราก็ถ่ายกันมาแล้วโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายเลย
เอาจริงเหรออ๋อเรากำลังจะไปถ่าย
จริง
ยังไม่ได้
กันใช่ไหม
ใช่ใช่
ดึงฟิล์มขึ้นครับ
อ๋อโอเคไป
อืม
เดี๋ยวไปลองดูครับ
ครับผม
อันนี้กำลังบีบนางแบบอยู่นะฮะ
นั่นเลย
จะพยายามถ่ายไม่ให้ติดลูกค้าคนอื่น
พยายามนะ
อ่านะสั่งเลยครับนะ
เอาผัดกะเพราจานหนึ่ง
ใส่ไข่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้สั่ง
ตอนนี้นะฮะนะเราก็กำลังจะถ่ายรูปแรกนะครับผมนางแบบเราก็จะเกรงเป็นพิเศษนะเพราะว่าเพิ่งเคยถ่ายกล้องฟิล์มนะแต่เราไม่ต้องกังวลนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับผม
เรียบร้อยฮะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นกันมาข้างบนวันเดอร์นะครับประมาณห้าโมงนะฮะเฮ้ยยังไม่ห้าโมงดีกว่าเพราะว่าหลังจากห้าโมงเนี่ยโซนนี้เขาจะไม่ถ่ายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างบีบน้องเลยแสงกำลังดีเลยเนี่ยตอนเนี้ยติดกูไหมครับโอเค
เงาไปตกที่
เออเงาไอ้ดับอ่ะ
อ๋อ
เออเงามึงว่ะ
จริงจริงขอโทษทีนะครับผม
ไปยืนอิงไฟดูดแล้ว
ไม่ไม่ยังไม่โดดเพราะยังเขายังไม่เปิดหลังห้าโมงไงที่เขาห้ามอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวให้ช่างเราทำอารมณ์เป็นศิลปะนะครับเพื่อที่จะถ่ายออกมาได้สวยงามที่สุดนะครับผมเขาจะถ่ายได้อย่างเต็มภาคภูมิแน่นอน สวยงามครับผมอันนี้โทนอะไรนะครับช่างโทน cinema ใช่ไหมครับโอเคไปอีกแล้วอีกหนึ่งใบนะครับผมสบายๆนิ่มๆตรงจุดเนี้ยก็เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนนี้คือคนก็ทยอยกลับกันไปละเพราะว่าเริ่มเย็นเนาะคาเฟ่มันก็จะเป็นแบบประมาณว่ามาเที่ยวช่วงบ่ายๆอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนี้ช่างเราสั่งใหญ่เลยนะครับผม
ติดเงา
ติดเงา
เงาหงาดับ
ไม่ใช่เงากู
เงามึงดีในกระจกก็ดูดิ
อ๋อเงากู <laughs> นึกว่าเงาอันนี้โอเคโอเคเราต้องหลบให้ช่างนะครับเป็นเรื่องธรรมดา
ช่างก็หลบเงาตัวเองเหมือนกัน
ใช่การถ่ายรูปนะครับเราต้องหาการหลบนะฮะเงาที่จะเข้าไปอยู่ในเฟรมทุกอย่างนะที่ทำให้เกิดการมองเห็นเกิดขึ้นนะครับ เราจะมูฟกันเข้าไปข้างในนะครับตามน้าดีมเข้าไปนะครับผมเนี่ยฮะข้างบนนี้ห้องนี้เป็นของเราแล้วเราก็จะถ่ายกันอย่างนี้ <laughs> เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยเนาะสนุกเนาะถ่ายกันน้าดีมโอเคไปต่อ ตอนนี้น่าจะได้สิบใบแล้ว เอาน้าติดแล้วน้าติดนะฮะ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับน้าก็ส่องแนวตั้งครับนิ่มๆสบายๆ พอลูกค้ากลับกันไปแล้วเราก็ได้โอกาสในการถ่ายที่ง่ายขึ้นนะฮะสบายๆครับผม กี่ใบแล้วครับช่าง สิบสอง
ก็อยู่ หกสิบนาที
กว่าจะมืดจริงๆก็ประมาณ หกโมงกว่าตอนนี้เราก็ดูน้าถ่ายนะฮะ
ครับ
น้าถ่ายงานอยู่นะฮะดูเขามีความสุขเหลือเกินนะฮะในการได้
อ่า ครับ ครับ เขาไม่คุยกับเราแล้วล่ะครับตอนนี้แล้วครับ <laughs> ฟิล์มมีสิบม้วนก็หมดสิบม้วนนะวันเนี้ยครับ
เขาไม่คุยกับเราแล้วนะครับ สิบม้วนเลยเหรอ
แต่เอามาม้วนเดียว
ตอนนี้คุณกำลังดู location ตรงไหนอยู่ครับผม
โอ้หายากเลย คิดแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ก็ติดเป็นสะพานนะลองเอามูลี่ขึ้นหน่อยไหมแล้วก็ถ่าย
ไม่ดีเขาไม่ว่าเขาว่ามั้ง
ไม่ ไม่ไม่ไม่ลองดูเฉยไม่ work เนาะน้องอยากถ่ายตรงไหน request ได้นะครับผมเพราะตอนนี้มุมก็เริ่มตัน โอเค
อ๋อตรงหลอดไฟ
อ่ะเนี่ยนะฮะตอนนี้ให้นางแบบแนะนำสถานที่ถ่ายแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ให้อารมณ์แบบว่า street street นิดนึงนะครับแต่ก็ค่อยมีแสงอย่างนี้ก็ค่อนข้าง city pop นิดนึงด้วยนะครับผมน้ากำลังจะให้สัญญาณนะแต่ตอนนี้สะดุดขาตัวเองซะแล้ว โดนน้าไล่นะ
เราเปิดอ่ะเดี๋ยวเอาเท้า
นี่ครับทุกด้านทุกมุม
เดี๋ยวเราก็มูฟลงไปถ่ายด้านล่าง
แล้วมุกกันลงมาข้างล่างนะครับผมนี่ช่างดีมเราจะถ่ายกับกราฟฟิตี้นะครับให้น้องแบบเดนยืนทิ้งระยะจากข้างหลังหน่อยนะให้มันพอมีสวยนะครับนี่แล้วถ่ายแฟชั่นนะครับกับเสื้อโค้ทของเขา โอ้สวยงามนะโทน cinema ครับผม ค่อนข้างไม่ธรรมดาอยู่แล้วช่างภาพเราก็เป็นชาวต่างชาติครับให้ความรู้ด้านการถ่ายกล้องฟิล์มหน่อยครับผม
การใช้กล้องฟิล์มมันจะไม่เหมือนกล้องดิจิตอลนะครับเวลาวัดแสงอ่ะ
ครับผม
มันก็จะต้องแม่นนิดนึงเพราะว่าถ่ายแล้วก็คือก็คือบันทึกเลยถ้าเหมือน
บางที ต้องวัดแสงให้ดีนิดนึง
อ่าครับอ่าอย่างคนถ่ายก็ต้องมีความรู้เรื่องการวัดแสงด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ
อ่าฮะว่าชดเชยแสงยังไงอะไรยังไงแบบนี้ครับ
โอเคครับอย่างผมวัดแสงไม่เป็นนี่คือถ่ายได้ไหม
ครับก็เรียกมันมาวัดเลยครับตัวตัวเลยก็ได้
อ๋อ <laughs> วรวัฒน์ครับ
อ๋อ <laughs> มันก็มีค่าเฮ้ย
อ่า พศเหรอ
ทำวัดไหม
ไม่ไหว
คนละวัดเดินไปถึงไหนเนี่ย
อันเนี้ยสายน้าทุกคนเนี่ยจะต้องพาสาวมาที่นี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ผมไม่ใช่ใช่
น้าบางคนมาจนเบื่อนะ
เราเดินไปหลังหลังกล้องครับหลังกล้อง
ใช่เราต้องมาอยู่หลังกล้องนะครับสู้ๆน้อง หลังจากที่เราถ่ายกันมาครึ่งม้วนนะฮะน้องเริ่มหน้าแดงแล้วนะผม
น้ำชิวหรือน้ำปิง
อืม
รถเยอะไหมอ่ะ
มาเรื่อยๆครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า mid year ก็จะเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับลดเยอะเหมือนกัน
ถ้าช่วง Black Friday ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ <laughs> ทุย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสอง
<laughs> แล้วคุณเก็บโค้ดทันหรือเปล่า
ไม่ทันครับ
มุฟ
เก็บแล้วก็ไม่ได้ซื้อด้วย
ไปอีกมุฟไปอีกหน่อย
<laughs> เนี่ยฮะร่องรอยจากการที่ลอยกระทงกันคราวก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้
หลังของแท้เลย
<laughs> หนาจริงๆ
นั่นไง
เรียบร้อยนะ
อย่าเสียงดังนะครับเดี๋ยวเสียงจะเข้ากล้องฟิล์ม
โอเค
เดี๋ยวเสียงเข้ากล้องฟิล์มแล้วตัดออกยากนะครับอาจจะโดนติดเหลืองครับผม
ต่อไปต่อไปถ่ายแล้วล่ะ
ตาผมแล้วเหรอ
เหลืออีกก็ต่อไปเป็นใบที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ อ่ะต่อไปก็เป็นตาของนาดาไปแล้วนะฮะก็พูดมากก็ถ่ายบ้าง
อันนี้ใช้ยังไงนะครับผมใช้ไม่เป็นแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็ตอนนี้มันยังไม่ได้ขึ้นฟิล์มใช่ไหมอันนี้
จำไม่ได้ อ่า
speed shutter นี่ f-stop
อ๋อเราผมชอบลืมขึ้นฟิล์มใช่ไหม
ใช่คุณชอบสั่งนางแบบแล้วคุณก็กดไม่ลง
อ๋อ ต้องขึ้นฟึบนี่อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นใช่ป่ะ
ยังยังแล้วก็มันก็จะมีวัดแสง
ขึ้นขึ้นฟิล์มเหมือนขึ้นไกลปืนใช่ไหม
ตามนั้นแหละ
แล้วแล้วผมต้องวัดแสงว่ะ
วัดสิ
วัดยังไงนะครับ
มันจะมีอยู่มุมนี่ไงจะมีจุดอยู่
อ๋อ
บวกลบวงกลมวงกลมคือพอดี
อย่ามือลั่นนะมือลั่นนะเออเออเออ
ไม่เป็นไรมันเปิดอยู่มันวัดแสงไว้อยู่โอเคตามนั้นแหละ
แวบอ้าวลั่นแล้วหนึ่ง
โอเค
โอเคนะเดี๋ยว
ยังยังไม่ได้ขึ้นไกล
เดี๋ยวให้คุณคุณแทนนี้ต่อแล้วกัน
มาน้อง
<laughs> ดูคนละคนละโทนเลย
มาน้อง อย่าลืมโฟกัสเนอะ
เฮ้ยให้เขาโพสยังไงบอกด้วยครับ
ใช่ไม่สั่งล่ะ
อืมต้องบอกด้วย
เราเป็นโซน snap นะครับ
ไม่ใช่นี่ไม่ได้เรียก snap แล้วครับ
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่ง
<laughs> เรียบร้อยหนึ่งเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะไปต่อเลย
หา location ใหม่ก็ได้ครับที่ไม่เหมือนกับของดีมา
ครับผม ขอขออนุญาตตั้งหลบทางซ้ายมือของตัวเองหน่อยครับผม
รถมาครับ
สองสาม โอ้ยยังไม่ได้ขึ้นไกล
ตั้งแต่เอาไปล้างนี่ที
โอเค ผ่านไปแล้วครับสองใบสำหรับผม
แสงสวยมากหน้าหนาว
ใบนะแป๊บหนึ่งนะโอเค
หน้าเราก็จะถ่ายดิจิตอลไปด้วยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่เลยหรอก
กันเสีย
กันสิ
ให้น้องได้รูปบ้างอะไรอย่างงี้โอเคสวยเลยนะขออีกใบนะครับโอเค
น้องได้รูปตั้งหน้าจอคอมใหม่แล้ว
ใช่ใช่แล้วลูกจะได้มีกระเป๋า
มาน้องตรงกลางครับโอเคครึ่งตัวนี่แหละ
อย่างว่าอะไร
โอเค
โอ้ยเสียง
พอครับเดี๋ยวน้องเขาจะนี่
โอ้ยตายแล้วเซ็นเซอร์ละลายแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
ลืมเล่นกล้องฟิล์มละ
โอเค ถ่ายย้อนแสงเหรอเซนเซอร์ละลาย นี่นี่นี่รูปย้อนแสงมาแล้วเฮ้ยลืมอีกแล้ว
น้องบอกเกอร์อีกแล้วลูก
โอ้โหแสงหายไปหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ช่าง
นี่แหละความสนุก น้องบอกน้องบอก
มา ช่างช่างเราเปลี่ยนกันเถอะ
น้องบอกได้ดิจิตอลแล้วน้องสบายใจแล้ว
เราเราเรากลับเรากลับเรากลับ
น้องบอกน้องอุ่นใจแล้วตอนเนี้ย
กูเป็นพิธีกรเหมือนเดิมดีละ
น้องบอกว่าตอนเนี้ยฟิล์มไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่หนูอุ่นใจตั้งแต่กล้องดิจิตอลแล้ว
เราขอกลับกันมาสู่ตำแหน่งเดิมนะครับผมช่างดีมเราเหลือกี่ใบครับ
เหลืออีกสิบ
โอ้สบายไปบ้านนู้นไหมตรงนู้นเลยอ่าฝั่งนู้นเลยไปไปน้องเดินนำไปเลยนี่นะฮะแม่บ้านโทรตามนะครับผม
นั่นนู้น
นะฮะคนมีความรักก็อย่างนี้แหละครับ นะฮะตอนนี้หน้าของเราสั่งสาวข้ามถนนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อที่จะยิงจากระยะไกลโอ้โหสวยงามเฮ้ย
ครับหนึ่งสอง โอเค
นี่ฮะน้าเราถ่ายจากระยะไกลนะครับน้าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังเสาเอง
โอเค อ๋อนี่ครับน้าเขาถ่ายดิจิตอลด้วยนะครับตอนนี้เก็บทุกอย่างครับช่างภาพสายฟิล์มสายดิจิตอลสายจบหลังกล้องคุณเป็นช่างภาพหรือช่างแต่งภาพครับผม
ผมเป็นอะไรก็ได้ที่อยากให้จะเป็น
<laughs>
เพราะผมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอเค
เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดู location ไปเรื่อยๆ อาจจะเดินไปถึงนู่นน่ะลำปางอะครับ
ลำปางเลยเหรอครับคราวแล้วเราก็ไปกันมานะงานในทัศน์ไปก็ไม่ได้จับมือนะโอ้น่าเสียดายมาก
ครับ
ขายดีเกิน
แต่คราวนี้เราได้จับแล้วสมใจอยากแล้วนะครับไม่เป็นไรโอ้นะเราแวะทุกที่นะครับผมตรงนี้เราก็แวะกันอีกนี่ครับจังหวะจังหวะใช้พื้นที่ต้องรวดเร็วครับช่างภาพสาย street อ้าวคนละ อี พี ไม่ใช่ <laughs> นาเต้ว่าไงบ้างครับ
นาเต้
งานนี้
โอเคครับ
โอเคครับ
แสงดีหน้าหนาวมันแสงค่อนข้างดีครับ
เออเออใช่เนาะเออวันนั้นนี่มืดตึ๊ดเลยเนาะเราไปท่าแพ
ไม่ได้เปิดไฟเหรอ
มันแสง
อ๋อ
มันหมด แสงมันหมดครับ
ไม่ค่อยว่าง
ครับ ส่วนมากจะมีงานแบบเคสผ่าตัดบ่อย
อ๋อ
อยู่แต่ในโรงพยาบาล
ถ้าอยากถ่ายรูปก็เรียกใช้ช่างดีมได้นะครับตอนนี้เหลือกี่ใบ
ที่เจ็ด
เจ็ดใบสบายๆเนาะช่างโอเคเพื่อให้เกิดนางแบบไม่อะไรนะที่คุณสอนผมอะ
ไม่เก่ง
ไม่เกรงเกรงไหม
ไม่ค่อยเก่ง
ไม่เกรงเนาะโอเคได้อยู่ได้อยู่สบายสบายตอนนี้เรารอนะฮะให้รถมันไม่มานะครับผม
บอกอธิบดีขนส่งนี่ยึดไปขับขี่ให้หมด
ยึดไปเลยนะช่วงนี้
เลย
สำหรับช่องเรา
ใช่
เกิน
ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ถ่ายแสงเหนือ เอ้ยไม่ใช่ภาคเหนือ
เออ
แสงอากาศตอนช่วงหน้าหนาว แสงสวยดีเนาะใช่ครับ
สนุก สนุกดีแสงสวย อากาศกำลังดีเลย
ครับ แต่อย่าคาดหวังรูปจากฟิล์ม
โดยเฉพาะรูปที่ผมเป็นคนถ่ายอ่ะ น่าจะเป็นสีดำ
<laughs> ครับ อากาศก็กำลังดีเนาะ ใช่ครับ ได้ได้ออกมาถ่ายแบบนี้บ่อยไหมครับ พูดถึง
ไม่ไม่ค่อยกล้องฟิล์มก็ไม่เคยถ่ายเลยเป็นประสบการณ์ใหม่มากมาก
นะฮะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้พาไปล้างฟิล์มด้วย ไม่ใช่
พาน้องไปล้างฟิล์มด้วย
ไปล้างฟิล์มก็เดี๋ยวลองไปดู location ใหม่เนาะ ยังยังเหลือกี่ใบตอนนี้เหลือกี่ใบครับช่างเหลือเจ็ดใบครับเจ็ดใบนี่คือ
เหลืออีกเจ็ดนะ
maximum สุดท้ายแล้วครับ นับถอยหลัง อ่า ไม่เหมือนไม่เหมือนกล้องดิจิตอลอ่ะ
ก็วันนี้ช่างขอก็ถ่ายทั้งฟิล์มทั้งดิจิตอลเนี่ยดูฮะเห็นไหม
อ่าฮะ
ถ้าถ้าดิจิตอลก็เหลืออีกพันกว่าใบ
ครับ เอาเอาเอาให้หมดพันไหม <laughs> อ่ะ เราลองเดินดู location อื่นต่อครับ
ตอนนี้รอไอ้นี่ใช่ไหมกลางถนนเนี่ย
อ๋อ โอเคครับ
คุณไปปิดถนนให้หน่อยครับ
น่า เดี๋ยวโทรสั่งเลย สั่ง Grab ครับ
สั่งแก๊สข้าวมันไก่สอง
เมื่อกี้
น่าจะยากนะช่วงเย็นน่ะนะ
อ่ะ ได้แล้วล่ะ
ที่เนี้ยโล่งอยู่คู่เมื่อกี้ถ่ายนี่อย่างโล่งเลย
เออพอเมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายฟิล์มเสร็จอะแม่งมาเป็นแถวเลย
การจราจรติดขัดห้ามผ่าน
โดนด่าโดนตำรวจหิ้วดิ
นี่ตอนนี้เราได้มุมแล้วนะครับนางแบบของเราต้องรีบต้องเร่งนะครับเอาเลย ไม่สวยงาม
แสงไม่ค่อยตก
ไปเรือไม่มีไฟเรือ
เสมือนเราเป็นนักท่องเที่ยว
คุณถ่ายอะไรของคุณครับ
ถ่ายพี่เขาครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาผิดงานหรือเปล่า
ครับตอนนี้เรามาอยู่ location อีกที่หนึ่งแล้วนะครับเป็นอ่างแก้วมช
หนาว
หนาหนาหนาวควันออกปากเลยครับ
อากาศ ตอนเลยนะฮะ
อ่าใช่ของ
เห็นแล้วก็นางแบบเราก็พร้อมแล้วที่จะถ่ายรูปฟิล์มให้หมดม้วนนะครับ
ใช่ครับ <laughs>
ถอดเสื้อหน่อยไหมพี่ว่ามันร้อนนะ
หนาวหนาวมากเลยค่ะ
<laughs> ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอเคมาเดี๋ยวเราถ่ายกันต่อให้เสร็จเลยเราจะดูว่าประสิทธิภาพฟิล์มวันนี้เราจะถ่ายแบบที่มืดได้ดีแค่ไหนช่างฝรั่งของเราก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้
อาริชัยมาเซ
<laughs> ฝรั่งไม่ใช่ญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ ขอโทษ
นี่ครับ
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
เสียใจเสียใจ
ไปแล้วเด้อน้องพร้อมไหมคะ
เขาค่ะ
ให้พี่เติมหน้าไหม พี่เติมหน้าได้นะ
วันนี้เราพกคอสตูมมาด้วยเหรอ
เออ
เอาสื่อมาด้วย
กระเป๋าตัวเอง
เอาแล้วนะครับบรรยากาศดีนะฮะน่านั่งทำอะไรดี
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนอยู่ที่เดิมนี่นึกว่าอยู่อะไรนะ阿拉斯ก้าเอ้ยไม่ใช่阿拉斯ก้าอยู่อะไรนะแอฟริกา
อะไร ของแอฟริกามาที่นี่กลายเป็น
เออแต่ เกาหลี
เกาหลี
ปกติผมเป็นสัตว์เมืองหนาว
เกาหลี ลำลำฮงแด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อุ้ยย้าย move มาตรงนี้ไหม move มาตรงนี้ไหม
ก็ก็จะมี จะได้เป็นพี่สีอีกหน่อย
อ๋อตอนนี้เราเราเรา move ที่นะครับช่างดีมเราก็จะได้ถ่ายได้อย่างเต็มภาคภูมิเอาแล้วนะครับนับหนึ่งสองสาม สวยงามอีกท่าไหมอีกท่าเนี่ยอ่างแก้วเนี่ยเป็นสถานที่ที่มาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะอากาศมันดีนะครับเปลี่ยนที่ได้ตามช่างไปเลยครับผมห่มจีวรเรียกพระ ห่มผ้าด้วยนะเรียก
อืม
<laughs>
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ระดับนี้ไม่มีคำว่าเหนื่อยนี่เราได้แสงมาอีกแล้วครับผม
นี่เป็นแสง
อะไรนะหิวแสง
หิวแสงนะครับหนาของเราหิวแสงจะถ่ายอีกแล้ว working woman นะฮะ
คิว
โอเค thank you
อยู่กูบาย
แปลว่าอะไร
bye bye เหลือกี่ใบครับช่างโอเคอุ้ยคาเฟ่นี่ไหมคาเฟ่นี่เลยได้ได้วันนั้นก็ไปถ่ายรูปกันดั้มแล้วก็ถ่ายดราก้อนบอลตอนนี้จากโทน cinema กลายเป็นโทนคาเฟ่แล้วนะผม cinema ตามความเป็นฟิล์มของมันฮะช่างเขาเลือก location นะฮะให้มีคำว่า Dream ติดอยู่นะฮะเพื่อให้เข้า <laughs> เพื่อให้เข้า สองใบสุดท้ายนะครับผมน้องหาว
เหมือนนักข่าวเลย
น้องหาว
ตอนนี้เรากำลังอยู่โอซาก้านะฮะ สักพักก็กินปูทีละบาท
ปูทาราบะ
อ๋อโอเค
นึกว่าจะไม่แก้แล้ว
เออ
มาภาพสุดท้ายเราจะเอายังไงดีน้องบอกรีบๆน้องบอกรีบๆนี่ฮะช่างภาพของจริงนะฮะจะต้องมีการเจรจานะครับผมบีบนะฮะ
ขอเจรจาภาพ
เข้าตอนนี้ก็ได้
ภาพก่อนหน้านี้ก็คือถ่ายถ่ายไปนะพอภาพสุดท้ายเนี่ยจะต้องจริงจังเป็นพิเศษ
โบกมือบ๊ายบายแล้วก็เดินไปเลย
<laughs> โอเค
เอานี่ตู้ปลา บี เอ็น เคเนี่ย
เอาดูปลาดูปลา
แล้วมึงไม่เดินตัดหลังน้องมา
<laughs> ดู
มึงจะอ้อมทำไมวะ
ดูการทำงานของช่างนะฮะ <laughs> สุดยอดจริงๆเออที่เรียกว่าเร็วจริง
นี่เขาส่องกระจกนะไม่ได้มองเรา
ใช่ใช่โอ้ เสียงชัตเตอร์ดังดังมากครับผมยอดเยี่ยมเลยทีเดียวช่างน่าจะได้แล้วแหละโอเค
มองไม่เห็นเลย
อ๋อโอเค เย้ เย้เก่งมากเก่งมาก เราได้รายการกล้องฟิล์มเรียบร้อยน่าจะ on air ภายในสัปดาห์นี้
สี่ปี
แล้วก็ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยวันนี้ก็เป็นวันดี
นะครับสำหรับการถ่ายวันดีวิถี
ปีใหม่
ปีใหม่อีกแล้วเกือบแล้วเดี๋ยวเราจะอวยพรเทปนี้ส่งท้ายปีใหม่เลย
เอาอีกแล้วเหรอ
นะครับเราจะอวยพรกันอีกแล้ว
อ่า
น้องก็บอก
สัพพีติโยไม่ใช่
โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้เราเริ่มเราเราเริ่มที่วันเดอร์เนาะ
เราไม่ใช่พศ
ครับ
ถ่ายขึ้นมาที่ขัวเหล็กนะครับแล้วก็วนๆอยู่ตรงนั้นรอพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ค่อยมาถ่ายที่อ่างแก้วแล้วก็มาจบที่คาเฟ่ตรงนี้ตรงที่อ่างแก้วชื่อคาเฟ่อะไรเนี่ย Living Living a Dream a Dream Dream
Living
อ่า
Studio คุณตั้งใจมาที่นี่เพราะว่า Dream ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับฟุกครับ
ไม่เกี่ยวเลยเพิ่งเห็นเลยเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ อ๋อ โอเคอ่าถามความรู้สึกนางแบบหน่อยครับผมเป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็สนุกดีค่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่ แล้วก็พี่ๆทุกคนน่ารักมากค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
<laughs>
อ่ะฝากช่องทางการติดตามน้องนางแบบหน่อย
ก็มีมีทั้ง ไอ จี Facebook TikTok ก็จะขึ้นต้นด้วยกวางกิกิเหมือนกัน ส่วนมาก ไอ จีก็จะเป็นกวางกิกิ
อ๋อ
ก็คือจะมีลิงก์ในในแต่ละช่องทางให้อยู่แล้ว
โอเค
ใช่ค่ะฝากติดตาม
มีแล้วมีผลงานอะไรมั่งตอนนี้ที่อยากโปรโมท
ตอนนี้ก็กำลังเอ่ออยู่ในขั้นตอนของการที่คือตอนนี้เป็นตัวแทนของ Miss Tourism World เชียงใหม่แล้ว ก็กำลังจะเดี๋ยวก็จะมีแข่งรวมกันทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอีกทีหนึ่งเงี้ยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กวางด้วย เป็นตัวแทนของเชียงใหม่ค่ะ
โอเค อย่าลืมเข้าไปกดนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเนาะ
ช่วยกันเชียร์เยอะๆนะครับ ครับ
อ่าในตอนนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วของปีนี้นะครับก็อยากจะให้อ่าช่างเราช่วยอวยพรปีใหม่ให้กับ
อีกแล้วเหรอ
ลูกเพจลูกบ้านของเราหน่อยนะครับผม
ทีนี้ก็จะอวยพรว่าไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณคุณ
<laughs> อ่าโอเค
ครับผม
ก็นะครับ วันนี้ก็เนื่องจากวันที่ปีใหม่นะทุกคนก็ขอ
ทำไมการพูดมันคุณคุณแปลกๆวะ
<laughs> ก็ขอให้ผมเป็นทหาร
อ๋อครับผม
ผมยศจ่า
จ๋า
อืม
จะได้จะปลดระวังเมื่อไหร่
หนึ่ง
ใกล้ละ
หนึ่งนี่แหละ
พรุ่งนี้แหละครับ พรุ่งนี้ได้เข้าคุกทหารแล้ว
<laughs> นะก็กินเหล้าอะระวังระวังบ้างนะหน้ากงหน้ากากอะใส่บ้างนะโอไมครอนกำลังมานะทุกคนนะก็อยากให้ทุกคนมีชีวิตอยู่เพราะว่าจะได้ดูช่องเรากันต่อไปนะโอเคทุกคนโชคดี
ครับ โอเค อืม ครับผมขอขอขอ
ฮะผมด้วยเหรอครับ
คำคำอวยพรนะครับผมพิธีกรหลักของเราจะขาดไปไม่ได้เลย
โอ้ครับ ผมพิธีกรหลักแล้วเหรอค่าตัวก็ไม่ได้นะ <laughs> ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้ช่องเจริญเจริญมีคนเข้ามาดูเยอะๆครับฮะ
ช่องผมไม่ได้ชื่อช่องเจริญเจริญ
อ้าวเหรอครับนี่เอานี่ช่องอะไรอะครับ
ช่อง TA Production
<laughs> มีหลายหลายรายการให้เลือกสรรครับผมชื่อรายการไม่เคยซ้ำกันครับ
ว่าจำไม่ได้
<laughs> ครับก็เที่ยวอย่างปลอดภัยป้องกันใส่แมสใส่หน้ากากด้วยนะครับผมปีนี้ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยครับ